สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ คลิปนี้ยังคงอยู่ในเรื่องของคนที่มีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะ เป็นโรคกระเพาะอาหาร เป็นโรคกรดไหลย้อนทั้งหลาย ถ้าเราไม่อยากพึ่งยาลดกรดแผนปัจจุบันล่ะ เราจะมีตัวยาอะไรที่จะมาทดแทน แล้วก็ในที่สุดแล้ว เราจะปรับกลไกระบบย่อยของเราให้มันกลับมาสู่สมดุล ให้มันกลับมาทำงานได้อย่างเป็นธรรมชาติ ได้อย่างไรโดยไม่ต้องพึ่งยาในท้ายที่สุด วันนี้แดงจะมีคำตอบมาเล่าให้ฟังค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ยาที่แดงอยากแนะนำให้นำกลับมาใช้กันก็คือยาแผนไทยค่ะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่ายาแผนไทยนะคะ มันออกฤทธิ์ตามกลไกธรรมชาติของร่างกาย มันไม่สวนทางค่ะ มันมีหน้าที่ในการทำให้อะไรที่มันเกินอยู่มันลดลง ทำให้อะไรที่มันหย่อนมันกลับสู่สมดุล แล้วมันไปทำงานกับกลไกไฟลมน้ำในร่างกายเรา เพราะฉะนั้นมันเป็นไปตามกระบวนการธรรมชาติ ไม่ขัดหรือมันไม่ไปยับยั้งกระบวนการธรรมชาติ เราสามารถนำมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ดังยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเรามีอาการแสบท้อง กดเยอะกดเกิน กินอะไรคะ กินขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันมีรสฝาดนะคะ มีฤทธิ์สมานแผลในกระเพาะอาหารได้ดีมากๆ แล้วมันก็ยังช่วยขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วย กินได้เลยค่ะ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ และสมมติว่าถ้าไม่ได้กรดเกิน ถ้าเรามีอาการท้องอืดลมไม่เคลื่อน ก็กินยาที่ช่วยให้ลมเคลื่อน ยาที่ช่วยจุดไฟย่อย ก็จะเป็นยาที่มีฤทธิ์ร้อน กินแล้วก็จะช่วยให้เรอ ช่วยขับลม ช่วยกระจายกองลม เช่นประสะเจตพังคี หรือยาอีกหลายสูตรเลยที่ช่วยเพิ่มไฟในร่างกาย หรือว่าคนที่ท้องอืด อาหารไม่ย่อย ย่อยไม่ดี เนื่องจากระบบขับถ่ายไม่ดี คือของเสียตกค้างในลำไส้เยอะ กลุ่มนี้ก็จะมียาระบายค่ะ ยาระบายแผนไทยที่ช่วยในการขับล้างของเสียกับเถาดานที่ตกค้างในลำไส้ ชำระเมือกมันในลำไส้ ขับลมที่คั่งค้างในเส้นออก อันนี้ก็จะมีหลายตัว เช่นกลุ่มยาระบาย ยาธรณีสัณฑะฆาต ก็หาซื้อมากินได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเริ่มมีอาการว่าลมตีขึ้นและวิงเวียนศีรษะเริ่มมีอาการมึนใจสั่นที่เกิดจากการหายใจไม่ทั่วท้องเพราะว่าท้องมันแน่นมากๆ แบบนี้กินอะไรคะ กินยาหอมค่ะ ยาหอมก็มีหลายตำรับมากๆที่ช่วยบำรุงหัวใจด้วย ช่วยล้อมลมที่มันตีขึ้นไปเนี่ยให้มันลมลงมา อันนี้ก็จะช่วยได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียง กับอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าที่เราเป็นโรคกระเพาะระบบย่อยไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ส่วนหนึ่งมาจากตับที่ร้อนค่ะถ้าเราเป็นคนที่นอนดึกนะคะ ใช้ชีวิตสิ้นเปลืองกินแอลกอฮอล์ ทำงานแล้วก็มีความเคร่งเครียด มีความวิตกกังวล แบบนี้ตับจะร้อน แล้วพอตับร้อนตับมันจะขยายตัวค่ะ มาเบียดกระเพาะ ทำให้กระเพาะหลั่งน้ำย่อยออกมาได้ไม่ดี ตับเองก็หลั่งน้ำดีออกมาได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นทำให้ระบบย่อยของเรารวน ในยาแผนไทยก็มียากล่อมตับค่ะ ทำให้ตับนั้นเย็นลง บำรุงเสริมประสิทธิภาพการทำงานของตับ ก็มีหลายตำรับ ก็หายาแบบนี้มากิน พอตับมันเย็นลง มันไม่ไปเบียดกระเพาะอาหารระบบทุกอย่างก็ทำงานได้ดีขึ้น แบบนี้แหละค่ะที่อยากแนะนำให้กลับมากินยาแผนไทย เพราะว่ามันแก้ที่กลไกการทำงานของร่างกายและเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ หนึ่งนะคะ นอกจากเราจะกินยาช่วยตามอาการแล้ว จะมีวิธีไหนอีกที่จะช่วยให้ระบบย่อยของเรากลับมาทำงานได้เป็นปกติเหลืออีก3ข้อค่ะ อีก3ข้อแดงขอพูดในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ คลิปนี้เราเน้นเรื่องยากันก่อน ใช้ยาอย่างถูกหลัก ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้ยาแผนไทยนะคะ ไลน์มาถามกันได้อยู่แดงทิ้งไลน์ ID เอาไว้ให้ข้างล่างตรงนี้นะคะ แดงก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกรอบนึงในเรื่องของการปรับพฤติกรรมเพื่อหายขาดจากโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้แดงลาไปก่อนหมอแดงแพทย์แผนไทย สวัสดีค่ะ